กรณีถูกจับถูกส่งตัวกลับนะคะ ก็ สามารถสมัคร ไปแบบถูกกฎหมายกับกรมแรงงานได้ไหมเนาะ อันนี้จริงๆมีคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวตันก็ขอมาสรุปให้ในคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่เคยเดินทางไปเป็นผีน้อยหรือว่า over visa ที่ประเทศเกาหลีใต้เนาะแล้วถูกจับถูกส่งตัวกลับนะคะ จะสามารถสมัครสอบได้ไหมต้องบอกอย่างนี้นะคะสำหรับเคสที่โดนจับโดนส่งกลับเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มประเภทนี้จะถูกแบ็คลิสต์อยู่แล้วอัตโนมัตินะคะ ซึ่งแบ็คลิสต์แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการ over visa ของแต่ละคนเนาะแต่ที่แน่ๆคือยังไงคือโดนถูกแบ็คลิสต์หรือถูกห้ามเข้าประเทศเกาหลีใต้แน่นอนนะคะ ทีนี้กลับมาที่ว่าจะสมัครผ่านกรมแรงงานแบบไปแบบถูกกฎหมายได้ไหมใช่ไหมคะก็ต้องกลับมาดูที่เงื่อนไขของการสมัครนะคะ เรื่องของเงื่อนไขของการสมัครไปแบบถูกกฎหมายเนี่ยแบบ E9 เนาะมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งนะคะที่เขาบอกไว้ชัดเจนว่าคนที่สมัครเนี่ยจะต้องไม่ทำผิดกฎหมายในประเทศไทยหรือประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งใครที่เดินทางไปเป็นผีน้อยเนี่ยหรือว่า overstay over visa แล้วถูกจับถูกส่งตัวกลับ ก็ถือว่าคุณได้ทำผิดกฎหมายทางเกาหลีใต้แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการ พำนักแบบผิดกฎหมายอยู่แบบผิดกฎหมายนั่นเอง ถ้าให้การตอบก็คือสมัครไม่ได้เนาะแต่ทีนี้ในเคสที่บางคนบอกว่าอ้าว เอ่อเคยไปสมัครสมัครได้นะนู่นนั่นนี่อาจจะนะคะอาจจะมีเคสที่สมัครได้ ต้องบอกงี้ว่ากรณีบางคนที่สมัครได้เนี่ย เป็นเพราะว่าระบบเนี่ยเขาไม่ได้มีการตรวจสอบกับฝั่งเกาหลี แต่ทีนี้มันจะเป็นยังไงสำหรับคนที่เคยถูกจับถูกส่งตัวกลับแล้วไปสมัครสอบกับ อี พี เอส นะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ย สามารถสมัครได้นะคะสอบได้ปกติแต่เมื่อวันที่คุณรู้ผลเนาะคุณสอบผ่านแล้วคะแนนคุณผ่านเกณฑ์คุณผ่านต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะคะจนถึงขั้นตอนเรื่องของการยื่นขอวีซ่าเนาะอันนี้ล่ะค่ะก็จะเป็นปัญหาสำหรับคุณคุณในกลุ่มแบบนี้นะคะเพราะว่าวีซ่าจะไม่ออกนั่นเองก็จะทำให้คุณเสียสิทธิ์ในการที่จะเดินทางเข้าไปแบบเข้าไปทำงานแบบถูกกฎหมายนะคะก็คือคุณติดแบ็คลิสต์คุณ ผิดทำผิดกฎหมายเรื่องของการเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนั่นเองอันนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้วีซ่ามันไม่ออกเนาะก็ทีนี้ก็คือเอ่อ น่าจะเคลียร์ประเด็นของคนที่ถามกันเข้ามาเยอะเรื่องของการที่ว่าถูกจับส่งกลับแล้ว สามารถสอบของ อี พี เอส ไปได้ไหมหรือว่าสมัครสอบของกรมแรงงาน เข้าไปทำงานแบบถูกกฎหมายที่ประเทศเกาหลีใต้ได้ไหมเนาะอันนี้ก็คือเป็นคลิปที่ตันสรุปมาให้นะคะสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องของตันด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ